ดูความน่ารักของมองกับบองโก้นะคะ เด็กๆเล่นกันสนุกสนาน เล่นกันหยอกกันตามประสาของเขาสองคนค่ะ มาลูก พี่ทองแท้อยากไปเล่นด้วยเหรอลูก พี่ทองแท้อยากเล่นด้วยใช่ไหม บองโก้เป็นไงลูก ฮะ แม่เช็ดตาให้ผมทุกวัน ตาผมดีขึ้นแล้วครับ น้ำตาผมไหลน้อยลงแล้วครับ แม่เช็ดตาแล้วก็นวดหางตาให้ผมครับ นะลูกนะ นะคะ อยากเล่น อยากเล่น ถ้าทางน้องจะเป็นเด็ก เป็นเด็กขี้เล่นค่ะ เขาสองคนจะเป็นเด็กขี้เล่น เล่นกันสนุกสนานคึกคัก ส่วนพี่ทองแท้ของเรา กินอย่างเดียวเลยลูก โอ้ย อยากจะเล่นหาง เล่นหาง ให้น้องเล่นหางเลยลูก ไปให้น้องเล่นหางหน่อยไป น้องอยากเล่นหาง อ่ะ อ่ะ น้องเล่นหาง น้องเล่นหาง นั่งลง นั่งลง <laughs> อยากเล่นหางพี่ทองแท้ค่ะ เด็กๆ ถ้าจะมานั่งตักแม่ทำไม หืม ไปเล่นกับน้องปะ ไป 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 เอาหางไปให้น้องเล่นหน่อยปะ น้องอยากเล่นหางนะลูกนะ เด็กสองคนนี้น่ารักค่ะ เท่าที่แม่กิ่งสัมผัสได้ดูเขาเรียบร้อย เรียบร้อยไม่เกเรตั้งแต่มาเนี่ย มาไม่กี่วันแม่กิ่งจับเขาอะไรเขา เขาก็จะไม่มีขู่แม่กิ่งเลยค่ะ เขาจะเรียบร้อยเป็น เป็น เป็นหนุ่มน้อยที่เรียบร้อยน่ารัก แล้วก็ร่าเริงค่ะ สนุกสนานร่าเริง แล้วหนุ่มเคนตะล่ะลูก เคนตะเขาก็น่ารักในแบบฉบับของเขาค่ะ เคนตะเขาก็จะไม่มีเพื่อนเล่น เพราะเขามา มาคนเดียว แล้วน้องก็จะเป็น หนุ่ม ตามองแม่ ลุกขึ้นมาเดินเล่นบ้างสิลูก อ่ะ จะเอาแต่กินกับนอนไม่ได้นะลูกนะ น้องก็จะมีขึ้นมีลงอยู่ค่ะ มีขึ้นมีลง แม่ให้ดูกลุ่มนี้พี่ทองสุข พี่ทองสุขอยากเล่นกับน้องเหรอลูก หืม น้องอยากเล่นกับพี่ทองสุขอ่ะ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวแม่ให้เอา ให้ออกนะลูกนะ เดี๋ยวสักพักนึง เดี๋ยวให้หนูร่างกายหนูหายดีก่อนนะลูกนะ แล้วหนูค่อยออกมาเล่นกับพี่ๆเขา ดูท่าทางน่าจะเข้ากันได้อยู่ค่ะ เท่าที่แม่สังเกตดู ดู ดูเขาเล่นสนุกสนาน อืม เบาๆลูกเล่นกันเบาๆ เนี่ยค่ะ ความน่ารักของเด็กๆ เบาๆลูก ถ้าทางบองโก้นี่จะ จะ ชอบแกล้งมองค่ะ เล่นกันเบาๆนะลูก ส่วนรุ่นใหญ่ของเราแม่กิ่งพาไปดูนะคะ นี่พี่ทองเอก วันนี้พี่ทองเอกเกเรแกล้งน้องเหรอลูก อ่ะอ่ะอ่ะยังจะแยบน้องอีก ฮะ พี่ทองเอกของแม่เนี่ย แต่แกล้งน้องนะลูกวันเนี้ย วันนี้เข้าบ้านก็ไปแกล้งน้อง อยู่ห้องพอเอาออกมาหงุดหงิด หงุดหงิดมาแกล้งน้องข้างนอกต่อค่ะ ส่วนพี่ทิว ใครนะนอนหลังหันหลังให้แม่เนี่ย ฮะ พี่ทิวของแม่ลูก อุ้ยเบื่อแม่ เด็กน้องๆวุ่นวายผมเบื่อละ ผมขอนอนหันหลังให้ดีกว่าใช่ไหม ใช่ไหมลูก พี่ทิวนอนหลังหาหันหลังให้ดีกว่าใช่ไหมลูกอ๋อน้องๆวุ่นวายใช่ไหม ทองสร้อยของเราก็หลับ หลับอยู่บนหลังเครื่องซักผ้าค่ะ ทองกวาว ทองกวาวได้มุมดี ทองกวาวได้มุมดีไหนเราไปตามหาถุงทองกันนะ ถุงทองอยู่ไหนนะ เด็กๆกลุ่มนี้ยังเล่นกันไม่เลิกค่ะ อ่าทางนี้จะเป็นพี่ทองสุก พี่ทองสุก อ่ะถุงทองอยู่มุมนี้ ถุงทองน้องมาแอบ หลบมุมค่ะ น้องจะแอบหลบมุมแต่งตัว มีบางท่านบอกว่าไม่ค่อยเห็นจรัสสีเลย จรัสสีเขาก็หลบมุมค่ะ จรัสสีน้องจะจะ มีโลกส่วนตัวสูงพอสมควรน้องจะหลบมุมอยู่ ในซอกตรงนี้อะค่ะ น้องจะหลบมุมอยู่ตรงนั้น เนี่ยค่ะเด็กๆของ บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้กัน ไม่มีใคร คึกคักสนุกเท่าพวกหนูใช่ไหมลูก สองหนุ่ม แม่กิ่งกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทอง ขอบพระคุณค่ะ